สวัสดีครับน้องๆครับนะอ่ะก็วันนี้อาจารย์นัทนะครับได้รวบรวมข้อสอบ PAT หนึ่งที่น้องสอบในรอบของเมษาห้าเจ็ดนะครับซึ่งหลายคนก็บ่นบอกว่าทำไมมันยากจังรอบสองนะครับยากกว่ารอบที่แล้วอีกนะครับทีนี้อาจารย์นัทก็พยายามนะครับที่จะรวบรวมข้อสอบแล้วก็มาวิเคราะห์ให้น้องๆฟังนะครับอ่ะเริ่มต้นจากจะเป็นเรื่องของแคลคูลัสก่อนนะครับทีนี้น้องๆดูครับโจทย์ข้อ สามสิบแปด นะเริ่มโจทย์ข้อ สามสิบแปด ก่อนกำหนดให้ f(x) เท่ากับ a บวก bx บวก x กำลังสามนะครับคือฟังก์ชันก็ติดตัวแปร ab ถูกไหมครับเป็นเส้นโค้งนะที่สัมผัสกับเส้นตรงนะครับ ห้า เอ็กซ์ ลบ y บวกสามเท่ากับศูนย์ที่ x เท่ากับหนึ่งจงหาค่าของอินทิเกรตจำกัดเขตของฟังก์ชัน f(x นะครับทีเนี้ยในเมื่อน้องอ่านโจทย์เสร็จแล้วสิ่งแรกที่น้องต้องวิเคราะห์ก็คือใครคือฟังก์ชัน f(x น้องจะต้องหาค่า a กับ b ออกมาถูกไหมครับนะทีนี้ถามว่าจะหายังไงล่ะ keyword ของโจทย์ข้อนี้นะครับมันอยู่ที่ประโยคตรงนี้ครับมันอยู่ที่ประโยคตรงนี้คำว่าฟังก์ชัน f(x เนี่ยนะนะครับมันเป็นเส้นสัมผัสเส้นโค้งนะเส้นสัมผัสนะครับเอ่อเป็นเส้นโค้งที่สัมผัสกับเส้นตรงตรงนี้นะครับเอาละเพื่อให้เข้าใจสมมติอาจารย์นัทวาดรูปคร่าวๆอ่าวาดรูปคร่าวๆนี้สมมติว่าเป็นฟังก์ชัน f(x นะแล้วมันไปสัมผัสกับเส้นเอ่อเส้นตรงที่จุดนี้อ่าอันนี้คือเส้นตรงนะครับไปสัมผัสที่จุดนี้นะครับสัมผัสที่จุดนี้นะครับที่จุดที่มีค่า x เป็นเท่าไหร่ครับมีค่าเป็นหนึ่งจากโจทย์กำหนดทีนี้ถามว่าจะมีจะหาค่า y ได้เท่าไหร่ล่ะคำตอบง่ายมากครับเพราะว่าเส้นตรงอะไรล่ะเส้นตรงก็ผ่านจุดที่ x เป็นหนึ่งด้วยถูกปะเพราะฉะนั้นเราก็มาแทน x เป็นหนึ่งลงไปอันนี้คือแทน x เป็นหนึ่งนะ นะครับแทน x เท่ากับหนึ่งอ่าแทน x เท่ากับหนึ่งเราจะได้ห้าลบ y ใช่ปะบวกสามเท่ากับศูนย์แปลว่าเราจะหา y ได้เท่าไหร่ครับ y ได้แปดเอาละอ่ะ y ได้แปดถูกไหมนะครับแปลว่าทั้งเส้นตรงและเส้นโค้งเนี้ยก็จะผ่านจุดหนึ่งแปดด้วยเอาละทีนี้น้องครับในเรื่องนี้นะพอเส้นสัมผัสน้องก็จะรู้ว่าความชันใช่ป่ะนะครับความชันของเส้นนี้เอาละเราจำเรื่องความชันได้ไหมครับความชันของเส้นตรงครับ น้องครับความชันของเส้นตรงหาได้ไม่ยากนะครับหนึ่งก็คือน้องย้ายให้อยู่ในรูปมาตรฐานของเส้นตรงก่อนก็คือย้ายนะ y ไปก็จะได้เป็น y เท่ากับ ห้า x บวกสามเสร็จแล้วเนี่ยตัวที่เป็นสัมประสิทธิ์ของ x ก็คือความชันถูกปะเพราะฉะนั้นความชันของข้อนี้นะก็คือ slope ของมันเนี่ยนะครับก็จะมีค่าเท่ากับห้า ถูกไหมครับนะครับความชันก็จะมีค่าเท่ากับห้าถูกปะทีนี้เนี่ยนะความชันเท่ากับห้าความชันของเส้นนี้เส้นสัมผัสเส้นโค้งนะครับซึ่งนะครับหัวใจของมันคืออะไรล่ะความชันคือ f diff ถูกปะความชันคือ f diff ดังนั้นเราจะได้ f diff ตรงเนี้ยนะครับ f diff ก็แทน x เป็นหนึ่งเนี่ยนะจะได้เท่ากับห้านะครับอันนี้คือจากการที่เราวิเคราะห์นะครับนะจากการที่เราวิเคราะห์ตรงนี้ถือว่าสำคัญมากๆนะครับนะข้อสอบแข่งขันชอบออกนะข้อสอบแพทชอบออกมากๆเพราะฉะนั้นฝากน้องดูนิดนึงนะครับความชันของเส้นสัมผัสอ่ะเอาละเราได้สองข้อมูลครับเราได้สองข้อมูลเราก็เอามาจัดการตัวนี้เลยจากตัวนี้เนี่ยนะ อ่ะ ฟังก์ชัน fx มันผ่านจุดหนึ่งแปดตัวเนี้ยความหมายคือ เอฟ หนึ่ง เป็นเท่าไหร่ เอฟ หนึ่ง เป็นแปดถูกปะ เอฟ หนึ่ง เป็นแปดเราก็แทน x ลงไปนะครับจะได้ a บวก b บวกหนึ่งยกกำลังสามก็ได้หนึ่งเท่ากับแปดถูกปะแสดงว่า a บวก b ได้เท่าไหร่ครับ a บวก b ได้เจ็ดเอาละ ก็ให้เป็นสมการที่หนึ่งนะนะครับ a บวก b ได้เจ็ดทีนี้น้องก็เอาไอ้เจ้าตัวนี้มาดิฟ นะน้องก็เอาไอ้เจ้าตัวนี้มาดิฟอ่ะดิฟเลยครับ นะอ่ะดิฟตัวเลขหรือค่าคงที่ใช่ป่ะก็จะได้ศูนย์ดิฟ bx ได้ใครได้ b นะครับ แล้วก็ดิฟ x กำลังสามได้ สาม x กำลังสองเรียบร้อยนะครับทีนี้เราวิเคราะห์ว่า f diff นะครับ f diff หนึ่งได้ห้านะครับ f diff diff หนึ่งได้ห้าเราจะได้อะไรล่ะอ่าก็แทน x เป็นหนึ่งใช่ป่ะก็ได้ b บวกอะไรสามคูณกันหนึ่งกำลังสองก็ได้สามได้เท่ากับห้าแสดงว่า b ของเราคือใคร b ของเราคือสองอ่ะบิงโกละหนึ่งตัวนะครับ b ของเราคือสองนะ เราก็เอา b เท่ากับสองมาแทนในนี้ b เท่ากับสองใช่ป่ะเราจะได้ a เท่ากับอะไรล่ะได้ a เท่ากับห้าเรียบร้อยครับเราได้ a เท่ากับห้าแล้วนะทีนี้เราก็มาหาในสิ่งที่โจทย์ถามดังนั้นอ่ะอาจารย์นัทหาตรงนี้นะ อ่ะ integrate จำกัดเขตตั้งแต่ศูนย์ถึงสองใช่ป่ะฟังก์ชัน fx คือใครก็คืออะไรครับคืออ่ะอาจารย์นัทเอา x กำลังสามขึ้นก่อนนะได้ x กำลังสามบวกอ่ะ bx ก็เป็น สอง x แล้วก็บวก a ใช่ป่ะ a คือห้าเอาละครับน้องก็ลงมือ integrate ถูกไหมนะครับ concept ตรงนี้ไม่ลืมนะอ่ะ integrate x กำลังสามก่อน นะครับ integrate x กำลังสามก็ได้ x กำลังสี่อย่าลืมหารด้วยนะหารด้วยสี่ถูกปะ integrate สอง x นะก็จะได้ x กำลังสองแล้วมัน สอง x ใช่ปะมันหารด้วยสองก็ตัดกันพอดีแล้วก็ integrate ห้าก็ได้ ห้า x นะครับอ่ะก็แล้วก็ค่อยแทนด้วยอะไรนะครับ concept ของมันก็คือแทนด้วยตัวบนลบแทนด้วยตัวล่างถูกไหมครับก็แทนสองลงไปสองยกกำลังสี่ได้สิบหกนะครับเราจะได้สิบหกส่วนสี่อ่ะบวกเท่าไหร่ละเนี่ยอันนี้สี่แล้วก็บวกบวกสิบถูกไหมครับส่วนตัวนี้ก็เป็นศูนย์หมดเลยก็คือแทน x เป็นศูนย์ใช่ปะนะครับศูนย์กำลังสี่ก็ได้ศูนย์หารสี่ก็ได้ศูนย์พวกนี้ก็ได้ศูนย์ได้ศูนย์เอาละนะครับอันนี้ก็ได้สี่บวกอันนี้เป็นสิบสี่แปลว่าข้อนี้เท่าไหร่ครับข้อนี้เป็นสิบแปดนั่นเองเอาละครับสำหรับ PAT รอบเมษาห้าเจ็ดข้อ38ก็ตอบสิบแปดนะครับน้องจะพบว่าข้อนี้ไม่ยากนะครับข้อนี้ไม่ยากนะ ข้อนี้ก็มีนะครับมูลค่าแปดแต้มนะครับซึ่งในมุมมองของอาจารย์นัทเนี่ยถ้าเกิดน้องผ่านโจทย์มาค่อนข้างจะเยอะเนี่ยอาจารย์นัทเชื่อว่าข้อนี้ง่ายมากนะครับนะก็พยายามวิเคราะห์นะครับน้องครับโจทย์มันไม่ได้ยากนะครับเพียงแต่ว่าเราต้องทำจนให้ได้ keyword หรือเกิดทักษะที่บอกว่า อย่างเช่นเส้นโค้งที่สัมผัสกับเส้นตรงอย่างเงี้ยอย่างน้อยๆเส้นตรงน้องรู้ความชันเลยนะครับนะอย่างน้อยๆเส้นตรงตรงนี้น้องมองปุ๊บเนี่ยน้องรู้ความชันนะครับอ่ะเรียบร้อยเดี๋ยวเราไปดู แคลคูลัสอีกสักข้อหนึ่งนะครับอ่ะโอเค นะครับมาดูข้อแคลคูลัสข้อนี้เลยครับ นะอ่ะข้อแคลคูลัสข้อสิบเก้าเป็นข้อสอบ choice นะครับกำหนดให้ b มากกว่าหนึ่งและ integrate นะครับตั้งแต่หนึ่งถึง b เนี่ยนะของฟังก์ชัน x ลบหนึ่งส่วนด้วย x บวก root x dx เท่ากับสี่ค่าของหนึ่งบวก b บวก b กำลังสองเท่ากับข้อใดต่อไปนี้อันนี้ก็เป็น choice นะครับข้อสิบเก้าเป็น choice น้องครับปกติแล้ว integrate เนี่ยนะถ้าไม่ตรงสูตรมันจะ integrate ไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้คนออกข้อสอบเข้าใจหลอกเรานิดนึงตรงที่ทำให้เราตกใจเฮ้ย integrate การหารถูกปะ integrate การหารเนี่ยนะมันก็จะไม่มีสูตรนะครับหรือบางคนเรียนเทคนิคการ integrate ไปแล้วเนี่ยก็จะมองทำให้ยากขึ้นนะครับ ทีนี้เนื่องจากหลักสูตรของเราเนี่ยยังไม่ค่อยสนใจเทคนิคการ integrate มากนักแปลว่าถ้าเราไปเจอโจทย์ลักษณะแบบนี้ใช่ปะถ้าเราไปเจอโจทย์ลักษณะแบบนี้น้องควรมาจัดรูปตัวนี้ก่อนนะครับจัดรูปให้อยู่ในรูปอย่างง่ายมากที่สุดเท่าที่จะจัดได้ก่อนแล้วไปดูว่ามัน integrate ได้ไหมทีนี้เราจะเริ่มจากการจัดรูปตัวนี้ก่อนนะครับนะเราเอาตัว เงื่อนไขหรือฟังก์ชันมาจัดรูปนะครับจัดรูปตัวนี้ถามว่าเราจะจัดยังไงล่ะน้องก็ทำแบบนี้ครับน้องก็ใช้ conjugate ของตัวหาร นะครับคูณทั้งเศษและส่วนถูกปะ conjugate ของตัวนี้คือใคร x ลบ root ใคร root x ถูกปะนะครับก็จะได้ตัวนี้ออกมา เอาละเวลาเราคูณด้วย conjugate ตัวล่างก็นึกถึงผลต่างกำลังสองใช่ไหมได้หน้ากำลังสองก็จะได้ x กำลังสองลบหลังกำลังสองนะครับ root x ยกกำลังสองได้ x ถูกปะนะครับอ่ะตัวบนน้องก็เขียนในรูปของผลคูณเอาไว้นะครับก็จะได้ตัวนี้ ทีนี้น้องก็จะเห็นครับน้องก็จะเห็นอะไรเอ่ยน้องก็จะเห็นว่าตัวล่างมันทำไมมันดึง x ออกมาได้ใช่ปะนะครับตัวล่างดึง x ออกมาได้ก็เหลือข้างในเป็น x ลบหนึ่งนะครับทีนี้พอตัวล่างดึงออกมาได้แล้วนะครับเราก็จะทำไมต่อเราก็จะตัดกันได้ถูกไหมครับ อ่ะเราก็ตัดกันปึ้งปึ้งใช่ป่ะเสร็จแล้วตัวล่างเหลือใครล่ะตัวล่างมันก็เหลือ x ตัวเดียวถูกไหมครับตัวล่างเหลือ x ตัวเดียวน้องก็เอา x ไปหารทีละตัวถูกปะนะครับน้องก็เอาไปหารทีละตัวนะครับอ่ะก็แยกหารตัวนี้ได้ใครตัวนี้ได้หนึ่งเอาละครับน้องเพื่อลดขั้นตอนนะตัวนี้มันคือได้หนึ่งส่วน root x ใช่ป่ะแต่ว่าเราจะเอาไป integrate เพราะฉะนั้นเราจะต้องเปลี่ยนจาก root ให้อยู่ในรูปของเลขยกกำลังมันก็จะได้ลบด้วย x กำลังลบหนึ่งส่วนสองน้องเห็นไหมครับตัวฟังก์ชันที่เขากำหนดเมื่อเราคูณด้วย conjugate หรือเรียกว่าการจัดรูปก็อยู่ในรูปของตัวนี้นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นอย่างที่อาจารย์นัทบอกเฮ้ยโจทย์ข้อนี้คนออกข้อสอบเข้าใจหลอกทักษะนะครับเรานิดเดียวเพราะฉะนั้นเราก็ต้องพยายามมองให้ออกเฮ้ยเราต้องไปจัดการมันนะนะครับเรียบร้อยตัวเนี้ยเราก็ลุยกันต่อเลยครับแปลว่า integrate ตั้งแต่หนึ่งถึง b เนี่ยนะฟังก์ชันตัวนี้เราจัดการกับมันเรียบร้อยแล้วได้ลบนะครับได้หนึ่งนะลบด้วย x นะครับกำลังลบหนึ่งส่วนสอง dx ตรงนี้นะครับอ่ะโจทย์บอกว่าได้เท่ากับสี่ใช่ป่ะอ่ะงั้นเราเขียนเท่ากับสี่ไปเลยนะครับก็เท่ากับสี่ทีนี้เราก็ integrate ออกมานะครับนะเรา integrate ออกมาเอาละ น้องก็ integrate หนึ่งได้ x ถูกไหมครับส่วน integrate ตัวนี้ใช่ป่ะนะครับ integrate คือทำกำลังให้เพิ่มขึ้นก็คือบวกหนึ่งถูกไหมนะครับลบหนึ่งส่วนสองบวกหนึ่งนะครับก็ได้หนึ่งส่วนสองตรงนี้ไม่งงนะครับหารด้วยก็หารด้วยเลขชี้กำลังมันนะครับซึ่งตัวนี้นะถ้าน้องปรับมันก็จะได้สอง root x ถูกไหมครับสอง root x ถูกปะเพราะว่า x กำลังหนึ่งส่วนสองก็คือ root x นั่นเองนะครับแล้วก็แทน b เอ่อแทน x เป็น b แล้วก็ลบด้วยแทนแทน x เป็นหนึ่งนะครับอ่ะเอาละ ตัวนี้เราก็แทนต่อนะเป็น b ใช่ป่ะแทน x เป็น b ลบสอง root b นะครับแล้วลบด้วยอันนี้ก็หนึ่งลบสอง root หนึ่งก็ได้สองเท่ากับสี่น้องก็จะพบว่ามันกลายเป็นอะไร เป็นสมการนะครับที่มี b ถูกปะเพราะฉะนั้น ก็จะได้ b ลบ สอง บี เอาละตัวนี้เป็นอะไรครับตัวนี้เป็นลบหนึ่งใช่ไหมตัวนี้นะครับนะในวงเล็บเนี้ยมันได้ลบหนึ่งนะครับในวงเล็บเนี้ยมันได้ลบหนึ่งนะเพราะฉะนั้นเปิดวงเล็บก็ต้องเป็นบวกใครบวกหนึ่งใช่ปะแล้วน้องย้ายสี่มาลบก็ติดลบสามเอาละ ถึงตรงนี้น้องก็มองว่ามันเป็นอะไรสมการกำลังสองเบิ้ลนะครับซึ่งตัวแปรของเราก็คือ root root b นะครับก็จะมองว่าเป็น root b ทีนี้น้องก็หาตัวที่คูณกันได้นะครับลบสามบวกกันได้ลบสองซึ่งก็คือบวกหนึ่งกับลบสาม แปลว่า root b ของเราคือจะได้นะครับสามกับลบหนึ่งน้องมองออกไหมทีนี้น้องรู้อยู่แล้วแหละว่าลบหนึ่งมันใช้ไม่ได้นะครับเพราะว่า root ห้ามติดลบถูกปะพอได้เป็นตัวนี้แสดงว่า b ได้เท่าไหร่ b ได้เก้าถูกไหมน้องก็ยกกำลังสองก็จะได้ b ได้เก้าเรียบร้อยนะครับก็จะได้หนึ่งบวก b บวก b ยกกำลังสองก็จะได้หนึ่งนะครับบวกเก้านะแล้วก็บวกเก้ากำลังสองนะครับซึ่งน้องก็นะครับได้เท่าไหร่เก้ากำลังสองได้แปดเอ็ดใช่ป่ะบวกกับเก้าเป็นเก้าสิบก็เป็นเก้าสิบเอ็ดนะครับดังนั้นข้อนี้ตอบข้อสาม นะครับน้องครับก็ข้อนี้ concept สำคัญอยู่ที่ตรงนี้ อยู่ตรงที่ฟังก์ชันที่โจทย์กำหนดนะครับนะโจทย์จะหลอกเรานิดนึงนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเรารู้แล้วโอ้ตัวนี้ต้องมาจัดรูปก่อนเลยนะครับจัดให้อยู่ในรูปง่ายสุดก็ได้ตัวนี้เสร็จแล้วก็ integrate นะครับแล้วก็ไปแก้สมการเบื้องต้นก็จะได้คำตอบเป็นเก้าสิบเอ็ดนะครับดังนั้นข้อนี้ก็ตอบ choice สามนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวเราไว้ดูข้อถัดไปนะครับก็วันนี้เดี๋ยวเอาไว้แค่สองข้อก่อนสวัสดีครับ